โอเคเอาไปไว้ที่ร่มกันค่ะเดี๋ยวตอนเย็นส่ง และอย่างที่ตุนบอกตัดหัวตัดหางแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุนซีลใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่กล่อง นี่ไม่ใช่อากุ
うん、秋な。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่องpickytoonกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนเข้าสวนเก็บผักยามเช้านะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า ตูนลืมขาตั้งกล้อง <laughs> แล้วก็คุณพ่อบ้านไปทำธุระมาแล้วก็ไปจัดการหญ้าที่สวนอื่นนะเราแยกกันทำแปลง ก็ มาถ่ายทีเดียวหลังจากเก็บเสร็จให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็มีแตงร้าน นี่บวบ บวบกำลังติดลูกเยอะแล้วนะคะ ติดลูกติดดอกเยอะ แต่ว่าวันนี้ที่เก็บได้ก็มีแค่อันเดียว แล้วก็ถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกมะระ อันนี้มะระโอกินาวาใช่ไหมคะ พันธุ์โอกินาวา มะระพันธุ์โอกินาวาอันนี้เขาขึ้นเองนะคะ ตูนไม่ได้เพาะกล้าเขาขึ้นเองจากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะมะเขือตอแหล พริกมีพริกขี้หนูสุพรรณพริกจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นถั่วแระญี่ปุ่นนะคะทุกคนเพียบเลยดูทุกคนเยอะมากเลย แล้วก็ตะไคร้ตูน ตัดจากที่สวนนะคะ เพราะว่าตูนลงก็ไว้ประมาณ4กอที่สวน ตูนจะเอาไปแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะ ทยอยขายด้วยนะคะ นี่ตะไคร้ มีฟักเขียว ฟักทอง แล้วก็แตงโมนะคะ ทุกคนเรามาเก็บผัก เอาไว้ทานหน้าหนาวกันนะคะเดี๋ยวจะมาบอกวิธี เก็บรักษากันนะคะ อาจจะเป็นรูหน่อยนะ เพราะโดนตั๊กแตนเล่นงาน ตั๊กแตนไร เพราะว่าเราปลูกไร้สารจริงๆ ตั๊กแตนญี่ปุ่นชอบกะเพราสุดๆไปเลย ทำไมก็ไม่รู้ มาเก็บมะเขือแล้วก็มาตกแต่งต้นมะเขือกัน ตูนไม่ได้ตกแต่งนานแล้วอ่ะ เนี่ยจนเขา จนเขาค่อนข้างอันนี้แล้ว แก่ ตัดไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าสมมติเขาอย่างพวกเนี้ย ตัดทิ้งเลย ทำต้นให้สาว ที่มันนอนก็ตัดออกเลย ตัดออก ทุกคนตูนเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีผักชี อิตาเลียนพาสลีย์นะคะ มีมะเขือพริก ตะไคร้ ผักบุ้งโหระพากะเพราส่งไปให้เพื่อนตูนนะคะ เพื่อนที่เรียนมหาลัยเกษตรด้วยกันนะคะ major เดียวกัน โอเค เรามาแพ็คกัน แล้วตูนจะสาธิตอันที่ตูนยังไม่เคยห่อก่อนเนาะ ถุงก็เจาะรูเหมือนรอบที่แล้วเนาะ ขออภัยเสียงจิ้งหรีดด้วยนะ ต้องขออภัยเสียงจักจั่นด้วยนะคะทุกคน ตะไคร้ ตัดหัวตัดหางนะทุกคน แล้วก็เอาเปลือกที่สกปรกออก ก็จะจุ่มน้ำตรงหัวนิดนึง แค่นี้ ไม่ต้องทำให้เขาเปียกมากนะทุกคน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเน่า ตูนทำให้เขาแค่ฟื้นเฉยๆ แล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้ ตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ห่อเหมือนที่เคยสอนไปนะคะ ห่อตรงราก จับใส่ถุง โหระพากะเพราผักบุ้งก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ อย่างที่ตุนบอกว่าพันตรงฐานนะคะ ใช้ทิชชู่พันก็ประมาณนี้ มีผักบุ้งกะเพราโหระพา ผักชีขึ้นช่ายตะไคร้นะคะ แล้วก็มะเขือพริก โอเคเอาไปไว้ที่ร่มกันค่ะเดี๋ยวตอนเย็นส่ง นี่เป็นถั่วแระนะคะ ที่เราเก็บจากสวนวิธีการ เดี๋ยวตูนจะมาทำวิธีการถนอมถั่วแระกันเนาะ เราตัดหัวตัดหางนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะคะ ในร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็ทำอย่างนี้ ตัดหัว ตัดหางนะคะ เวลาทานอ่ะเขาจะเปิดง่ายนะคะ นี่นะคะ ตัดหัวตัดหางแบบนี้ เมื่อกี้ตุนได้รับพัสดุนะคะ น้องคนที่ตุนส่งผักไทยไปให้สามีน้องแล้วก็น้องส่งของกลับมาให้ตุนด้วยนะคะ เป็นขนมแล้วก็สาหร่าย ตัวนี้ตุนยังไม่ได้เปิดว่าคืออะไร เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะไปอุ้มหลานนะจ๊ะ โอเคขอบคุณมากจ้า ทุกคนคะหลังจากที่เราเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้โหระพาแล้วก็กะเพราตุนเด็ดเลือกใบนะคะ เลือกใบสวยๆ แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามาผึ่งให้น้ำแห้งนะคะ ทั้งกะเพราแล้วก็โหระพาส่วนตัวถั่วและอย่างที่ตุนบอกตัดหัวตัดหางแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวิธีการเก็บโหระพากับกะเพราตุนกันค่ะ อันนี้กะเพรานะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง ตั้งแต่ยังไม่ร้อนเนาะ ค่อยๆประมาณนี้นะคะ ปิดแก๊สนะ แล้วก็แบ่งใส่ถุงตามจำนวนที่เราใช้แต่ละครั้งนะ เราเกลี่ยเขาหน่อย ใส่เกลือ ต้องน้ำเดือดจัดนะคะทุกคน ต้ม 3-5 นาที ใส่ไป ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ผ่านประมาณ 4 นาทีกว่าๆทุกคน น็อกใส่น้ำเย็นเลย นี่นะคะ ถ้าเราต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นสีเขาจะสวยแบบนี้ทุกคน แล้วที่เราตัดหัวตัดหางมันจะง่ายมาก มันจะบิดง่ายมากดูข้างใน และข้างในนะคะ สวยงาม หลังจากนั้นเราก็เอาถั่วแระเรามาใส่ถุงนะคะ ใส่แค่ประมาณครั้งที่เรารับประทานต่อครั้งนะ ถุงนี้ถ้าซื้อที่แช่แข็งก็ประมาณ 400 กว่าเยน เกือบ 500 เยนเลยทุกคน ปริมาณขนาดนี้ แล้วเราปลูกทานเองด้วย เอาไปแช่ฟรีซกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเมนูง่ายๆจานเดียวนะทุกคน เพราะว่าคุณพ่อบ้านกลับมาแล้ว เขาหิวแล้ว ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อยนะคะ กะหล่ำนะคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ เห็ด ใส่น้ำลงไปผัดเล็กน้อย น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้เล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาว ต่อไปแหวกตรงกลางนะคะ ใส่ไข่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นของเรา ทานข้าวกันค่ะทุกคน ร้อนจน ไม่อยากอาหารเลยอะ อยากแต่น้ำอย่างเดียวเลย วันนี้ก็มีผัดวุ้นเส้นแล้วก็ถั่วแระที่เราต้มนะคะอ๋อตูนลืมบอกไปกะเพรากับโหระพาตูนเอาซีลนะคะ แล้วก็เข้าช่องฟรีซแล้วตูนลืมถ่ายตอนที่ตูนซีลนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะมีแบบวิธีอื่นที่จะเอามาแชร์นะ แล้วก็จะมารวบรวมว่าวิธีไหนมัน work ที่สุดนะคะ ร้อนมากวันนี้ที่ญี่ปุ่น 38 องศานะคะ 38 แล้วตูนอยู่ข้างนอกแทบทั้งวันเลยวันนี้อยู่เด็ดกะเพรากับโหระพาด้านนอก ไม่อยากเอาเข้ามาข้างในเพราะว่าเดี๋ยวพวกเมล็ดอะไรพวกนี้ร่วงบนเสื่อทาทามิอะไรพวกเนี้ยมันทำความสะอาดยากก็เลยเด็ดด้านนอกเคลียร์ด้านนอกทีเดียวเลยผลไม้ตอนนี้เรามีเมลอนแตงโมนะคะ ติดตู้ เพราะว่าอากาศร้อนต้องกินอะไรเย็นๆ ผลไม้เย็นๆ แบบนี้อ่ะโด
うん。美味しいです。
กินข้าวกันค่ะทุกคน ที่ไทยตอนนี้ร้อนไหมคะ ที่ญี่ปุ่นร้อนแบบมากๆถ้าใครเคยมาญี่ปุ่นหน้าร้อนจะรู้ดีว่าญี่ปุ่นร้อนแบบร้อนเป็นยังไงร้อนแบบแสบแสบจริงๆทุกคน
จนวีคนะ
ตุนวีกนะหรอ
โอ้ Surprising.
มันไม่เหมือนร้อนที่ไทยอะคุง
จริง
ที่ไทยยังร้อนชื้นนะ ที่ญี่ปุ่นร้อนแบบอึดอัดอะอากิชอบกินถั่วแระชอบมาก แต่หลานก็ชอบถั่วแระอันนี้ตุนแบ่งไปให้คุณแม่แล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่ตอนตุน จากภาพที่ทุกคนเห็นอะอันนี้ตุนแบ่งมาที่ตัวเองครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ยังเยอะอยู่เลยทุกคน
Did you put salt? อืมใช่ไหม
You need more salt?
多分多分 No, normally.
เดี๋ยววันนี้เป็นเรื่องจะเล่าทุกคน ตูนเด็ดผักอยู่ด้านนอกเนาะแล้วตูนก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปทุกคนเพราะว่าอากาศด้านนอกร้อนมากตูนก็ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ข้างในตูนจำไม่ได้ว่าตูนอยู่ข้างนอกแต่ว่าอยู่ข้างใน ตูนน่าจะอยู่ข้างนอกนั่นแหละ แล้วคุณพ่อบ้านเขาก็โทรมาหาตูนพอดีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตูนจะไปส่งของเนาะ ก็โทรมาโทรมาโทรปกติอะตูนอะ จะเอาโทรศัพท์ติดตัวอยู่แล้วเนาะแล้วคุณพ่อบ้านโทรมาครั้งหนึ่งไลน์มาปุ๊บไลน์มา ตูนไม่รับนางก็คิดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ตูนไม่ค่อยสบายใช่ไหมทุกคน นางก็กังวลและเป็นห่วงแล้วทุกคนอากิแล้วอากิมันเล่าให้ฟังยังไงรู้ป่ะ พอตูนมาดูโทรศัพท์อะ missed call 10กว่าสายทุกคนอากิโทรมา10กว่าสายแล้วนางก็บอกว่า แล้วอีกนางอีกทีนึงอะตูรับโทรศัพท์แล้วอากิบอกว่าไอมาถึงบ้านแล้วนะตามจริงอะอากิวันนี้น่าจะกลับสายแต่ว่านางเป็นห่วงตุนมากอะก็เลยกลับก่อนนะคะ กลับก่อนแต่งานนางใกล้เสร็จแล้วล่ะปกติ ก็กลับไปปกติเพราะว่ามาเช็คเพราะว่าก่อนหน้านี้อากิหมุนกล้องพวกตูนมีกล้องวงจรปิดนะคะอากิหมุนกล้องอากิมองไม่เห็นตูนเนาะเพราะตูนน่ะรู้สึกว่าจะอยู่ด้านในอีกบ้านหลังบ้าน ที่เป็นห้องเก็บของเนาะ อากิก็แบบไม่เห็นอะแล้วนางโทรมา20ประมาณ10 10-20สายแล้วตูนไม่ได้รับอะแล้วนางก็แบบหมุนกล้องตั้งหลายรอบอะทุกคนก็ไม่เห็นตูนเดินรอบละแวกเนี้ย นางก็เป็นห่วงกลัวว่าตูนล้มหัวฟาดอะไรแบบ สารพัดเลยอะแล้วมีการไอ้นี้ด้วยกล้องวงจรปิดสามารถของตูนสามารถพูดได้นะคะนางก็เรียกตูนตูนแล้วตูนก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับเพราะตูนก็ไม่ได้ยินเพราะตูนอยู่ด้านในเนาะ อากิก็เลยแบบกลับบ้านเลย คือแต่ว่าไอ้นี่หลัง ไอ้นี่คือเกือบเลิกงานแล้วนะนางก็เลยแบบว่าขอตัวเพื่อนร่วมงานว่ากลับบ้านจะกลัวแบบเป็นกังวลภรรยาเนาะ <laughs> ว่าตัวพอฟังแล้วบอกโอ๊ยขอบคุณมากเลยที่เป็นห่วง น่ารักมากเลยคุณพ่อบ้าน
น่ากลัวขนลุก
ช่วงเนี้ย คนญี่ปุ่นเป็นอันนี้กันเยอะนะคะ heat stroke โอเคค่ะทุกคนวันนี้ตุ๊กก็ขอตัวลาไปก่อน พวกผักอะไรพวกนี้ตูนเอาใส่ฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ทุกคนดูกันว่าวิธีการเอาลงฟรีซจัดแยกสัดส่วนแล้วพวกนี้ตูนทำยังไงนะ แต่ว่าวันนี้ที่ตูนไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วไฟตรง ห้องเก็บของตูนไม่สว่างพอเดี๋ยวต้องให้ตอนเช้าแล้วตูนมาเปิดถ่ายให้ทุกคนดูนะ โอเคไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเมื่อวานตูนลืมถ่ายตอนที่ซีลถุงโหระพากับกะเพราเนาะ วิธีการเก็บโหระพากับกะเพราอันนี้ตูนเอาแช่คืนหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้กะเพรา ตูนเอาแพ็คนะคะ เอา vacuum เครื่องสุญญากาศนะคะ เครื่องแพ็คสุญญากาศ นี่ก็ยังเขียวสดอยู่นะคะ ซีลใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่กล่อง เพราะว่าเวลาเราค้นอะไรพวกเนี้ยจะได้ง่ายทุกคน แล้วเวลาเราใส่ freeze นะคะ ใส่ตู้แช่แข็งอย่างเงี้ย เราจะได้ยกมาทีทั้งกล่องจะได้ไม่ต้องไปรื้อให้รกในตู้แช่แข็งนะคะ นี่ง่ายดี